สรุปว่าท่านธวัชชัยนะครับ เป็นคนยื่นใบสมัครนะครับ คนที่หนึ่ง นายกโชคดีโชคดี เต็มที่เลยพี่เต็มที่เลย ยกนิ้ว
บริหารส่วนตำบลให้มีผู้สมัครเข้ามาด้วยได้หนึ่งคนนะคะ
ทุกคนบันดาลประทานพร เอาเลขไหนก็ได้ขอให้มันได้คะแนนเยอะๆขอสำลิดผลขอสำลิดผลด้วยเถิด
คือไว้เลยครับ อ่าแล้วก็หันหน้าไปหาพี่น้องเราครับ ครับ
หันหน้ามาเปิดพร้อมกันไหมเปิดพร้อมกันเลย
อันนี้ออกมา
อันนี้ออกมาครับเอาหันหน้าเลย
นับหนึ่งถึงสาม
อ่า
แล้วจะให้เปิด
อ่า
เอาหนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยโย
ท่านอำนาจนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับอ่า ท่านบังออนนะครับ เบอร์สองนะครับนี่แหละครับ นะครับถ้าเอกสารถ้าถึงท่านจะยื่นดักไว้แล้วนะครับแต่ถ้าเรา
ดีใจ
ประชาชนบนตาหลังในทั้ง ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้านค่ะ
วันนี้ทาง
ที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับซึ่งก็จะมีกระบวนการ เริ่มต้นณวันนี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาถึงวันที่ สิบห้า ตุลานี้ก็จะเป็นการรับสมัคร นะครับ ซึ่งในขั้นตอนของสำนักงานกกตจังหวัดเองของกกตเองก็ได้ เตรียมความพร้อมในเรื่องของการรับสมัครนะครับเรื่องบุคลากร การเลือกตั้ง อบต.นะครับที่เรียกง่ายที่จะมีเลือกตั้งนายกหรือสมาชิกอบต.ครั้งนี้นะครับ จะมีขึ้นในจังหวัดสระแก้วเนี่ย สี่สิบเก้า อบต.ครับ มีทั้งหมดเขตเลือกตั้งใช้เขต หมู่บ้านเป็นเขตเลือกตั้งอยู่ที่ หกร้อยสิบห้า หมู่บ้านหรือหกร้อยสิบห้า เขต หน่วยเลือกตั้งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบสาม หน่วย จำนวนสมาชิกให้เหลือหมู่บ้านละหนึ่งคน นะครับเพราะฉะนั้น ในการเลือกตั้งคราวนี้พี่น้องประชาชนก็จะได้รับบัตรสองใบนะครับใบ หนึ่งก็เป็นเลือกนายกนะครับใบละหนึ่งเบอร์ใบอีกใบนึงก็จะเลือกสมาชิกเรื่องของการทุจริตการเลือกตั้ง ทางกกตก็ ก็ดูอยู่แล้วหนึ่งนะเรื่องของผู้สมัครนะครับดูตั้งแต่เรื่องคุณสมบัติ นะครับคุณสมบัติก็จะมีการตรวจกันอย่างเข้มงวดนะครับแม้ว่า คนที่ขาดสมบัติแต่ในช่วงเวลา เจ็ดวันที่จะ ตรวจสอบบัตรได้ประกาศเป็นผู้สมัครไปแล้วนะครับพบว่า ภายหลังนะครับขาดคุณสมบัติกกต.ก็จะสั่งให้ถอนจากเป็นผู้สมัครได้ นะครับอันนี้เรื่องของคุณสมบัติก็จะมีการตรวจสอบ ขาดคุณสมบัติและคนห้าม มาสมัครแล้วนะครับอันนี้ถือว่า มีความจงใจนะครับมาสมัครทำให้ขาดคุณสมบัติกกต.ก็จะดำเนินคดี นะครับตามกฎหมาย ซื้อเสียง นะครับ ก็นอกจากกกต.จะมีมาตรการของนะครับเปิดให้พี่น้องประชาชนให้ข้อมูลได้ แอปพลิเคชันตาสับปะรด นะครับก็แจ้งข้อมูลเข้าไปนะครับ หมายเลขด่วน หนึ่งสี่สี่สี่